วันนี้นะครับอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับพาเด็กๆมาเที่ยว ไหนมาดูอูฐเด็กๆอยากดูอูฐนะครับเขาเอาอูฐมาโชว์ที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าด้วยวันนี้นะครับ ไหนอูฐ <laughs> ดูอูฐไหนลูก โอ้นั่นไง โอ้นี่คืออูฐนะครับ ไม่รู้เอามาจากสวนสัตว์โคราชหรือเปล่าอ่านี่นะฮะ อูฐอูฐของปลอม เฮ้ย ของจริงมันต้องขยับสิ อันนี้ของปลอม
ของจริง
<laughs> เฮ้ย
ฟ้าไม่เห็นมันขยับเหรอ
เออดูสิ
เห็นไหมมันขยับเนี่ย
มันนิ่งมากเลยอ่ะ โอ้ปากมันเป็นแบบนั้นเหรอ ดูหน้ามัน ซูมหน้ามันชัดๆ
วันนั้นอ่ะที่เราดูทีวีอ่ะแล้ว
ไม่เคยเห็นอูฐแบบระยะใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเวลาไปสวนสัตว์เราก็จะเห็นแบบห่างๆ แล้วก็ มันก็จะอยู่ในในคอกนะฮะ แต่ว่าวันนี้ วันนี้เขาเอามาให้ดูใกล้ๆ ระวังมันดีดแล้วนะ ไม่รู้มันดีดเหมือนม้าหรือเปล่า มันมันมีโหนกตรงนี้ด้วยนะ ตรงหลังมัน แล้วก็เท่าเท่าที่เคยดูสารคดีมาเนี่ยอูฐมันมันมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เก็บที่เก็บอ่าอาหาร <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นตรงโหนกนี้หรือเปล่านะ อันนี้เป็นกิ้งก่านะฮะ ตัวใหญ่มากนะฮะ นี่นะฮะ อยากรู้ว่าใหญ่ขนาดไหนนะ อันนี้คือแขนผมนะฮะ ที่ความยาวเนี่ยนะครับ เท่ากับแขนผมเลยนะ นะครับ ตัวนี้นี่ถ้ารวมหางด้วยยาวน่าจะประมาณ น่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ความยาวตั้งแต่หัวจรดปลายหางนี่ประมาณเมตรกว่าๆละอันนี้เป็นนกนะฮะเป็นตระกูลเดียวกับพวกนกแก้วอะไรประมาณนี้แหละนะฮะ แต่ว่า อ่าไม่ใช่นกแก้วนะห้ามใช้แฟลชนะฮะเขาบอกว่าห้ามใช้แฟลชอันนี้เราถ่ายวิดีโอไม่เป็นไรนะ อันนี้เป็นมันจะเป็นแบบพวกตระกูลมาคออะไรประมาณนี้นะนี่นะครับโอ้ชัดมากโอเคว้าวเสียงแสบแก้วหูมาก เสียงเขาแบบนะฮะแปดหลอดนี่นะอันนี้หลับอยู่นะครับวายลืมตาแล้วอู้นี่ <laughs> ลูกสาว ลูกสาวอ้อนให้พามานะครับ ก็ อันนี้อันนี้ป๊าป๊าถ่ายแล้ว ฝั่งนู้นน่ะป๊ายังไม่ได้ถ่ายเลย อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออินซีหรือเปล่า ไม่ อ่า ใช่ไหม เป็นเหยี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยวแฮร์รี่ฮอสแฮร์ริสฮอคคือนักล่าและเป็นเหยี่ยวสายพันธุ์เดียวที่ออกล่ากันเป็นทีม มีความเชื่องสามารถนำมาฝึกไล่นกพิราบและศัตรูพืชต่างๆ มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้พบมากในทางตอนใต้ของประเทศชิลีและประเทศอาร์เจนตินา นี่นะครับก็คือเหยี่ยวนะครับ ไม่ใช่นกอินทรีนะฮะนะครับเขาบอกว่ามันเชื่องแล้วก็สามารถที่จะฝึกได้นะครับ เป็นนกเป็นเหยี่ยวนกนกนักล่านะฮะ ออกล่ากันเป็นทีมอยู่แถบชิลีแล้วก็อาร์เจนตินาครับโอเคนะฮะ เราไปดูกันต่อนะฮะเซ็นทรัลโคราชนะครับ แบบเขาแต่งให้เป็นสไตล์แบบทางแถบทะเลทรายมีแบบพวกรูปปั้นโรมันแล้วก็เป็นเนี่ยฮะสไตล์แบบนี้นะฮะโอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย ว้าว <laughs> หันหน้ามาทีแบบชวนขนหัวลุกมากเลยนะฮะเขาคือตระกูลพวกนกฮูกตระกูลพวกนกเค้าแมวนกแสกอะไรประมาณนี้แหละนะฮะนี่นะชื่อทางการกับฮูกเกรสฮอนนะฮะฮูกเกรสฮอนนะฮะเป็นนกฮูกขนาดใหญ่มีลักษณะโดดเด่นที่หูอ๋อมันมีหูไงเนี่ยมันมีหูด้วยฮะมันก็เหมือนขนตาอะไรเงี้ยนะ <laughs> นะครับกินกินขนสัตว์กินอะไรนะกินขนสัตว์กินขนนกและกระดูกที่ติดมากับเนื้อรวมไปถึงอวัยวะเหยื่อเหยื่อเพราะกรดในกระเพาะของนกฮูกชนิดนี้ไม่สามารถช่วยย่อยอาหารชิ้นใหญ่ได้ซึ่งลักษณะการกินเช่นนี้อาจทำให้ตัวของพวกมันเล็กกว่าที่เป็นอยู่ในสักวันหนึ่งไม่เข้าใจถิ่นอาศัยในทวีปอเมริกามันก็ไม่เล็กนะ <laughs> มันก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> มันก็โอเคอะใหญ่อยู่นะนะครับอันนี้ก็อีกตัวนึงนะฮะคือหลับอยู่นะฮะอันนี้น้องหลับอยู่นะอันน่ะมี <laughs> มีลืมตาด้วยอ่ามีมีเขาเรียกว่าอะไรนะแบบมีเขาเรียกว่าเหล่ตานิดนึงหลีตานิดนึงมองนะ
ฟ้าดูหนู ดูหนูนะดูดิมันหันตาม
มันหันตามมันหันตามมันคิดว่าเป็นเหยื่อมันมั้งลูก <laughs> โอ้ยน่าสงสารยืนหลับกลางห้างแอร์คงเย็นน่าดูนะฮะ
ฟ้ามันหันแบบสามร้อย
น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันกับกับอ่านกฮูกตัวเมื่อกี้นี้นะคือมันหลับอยู่มาดู ไหน อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมมันอยู่ในใน
แมวตัวนี้โคตรแพง
นี่คืออะไร
มันเป็นแมวที่เหมือนเสือ โคตรแพงอ่ะตัวเนี้ย
โคตรแพงใช่ไหม
ประมาณสามแสน
รู้ดีอีก <laughs> มันเป็นแมวยังไง ทำไมหูมันเป็นอย่างนั้น แมวหรือหมาเหมือนหมามากกว่านะ <laughs> ไม่หันหน้ามาเลย เฮ้ ยู โอ้ แบบหยิ่งมาก ฉันจะนอนอย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อันนี้คือเป็น น่าจะเป็นแพะภูเขาป่ะ ใช่ป่ะ ป้ายมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ปกติต้องมีป้ายนะ อันนี้ทำไมไม่เห็นมีป้ายเลย เหมือนแพะภูเขาเนาะ ดูจากเนี่ย ดูจากเขามันสิ นะฮะ เออ มีสามตัว นะครับ โอเค อันนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเห็นบ่อยละ ในทีวีนะ <laughs> อันนี้หมู อันนี้เป็นหมู หมูอะไรเนี่ยลูก พันธุ์อะไรเนี่ย
ไม่รู้
อืม หมูแคระหรือเปล่า
ใช่แหละ
ใช่หมูแคระไหม เหมือนเป็นหมูแคระ โอ้ย น่ารักมากเลยแบบ อืม ยืนรออาหาร อ่า เดี๋ยวค่อยให้ เดี๋ยวค่อยให้อาหาร เดี๋ยวค่อยให้อาหาร เพราะว่าเพราะถ่ายวีดีโออยู่ ค่อยโอน อ่า อันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นลานกิจกรรมนะครับ เขาก็ทำกิจกรรมกัน อ้าว อันนี้เป็น ว้าว อุ้ย ขนลุก อันนี้ไม่ขนลุกเท่าอันนี้หรอก ว้าว เนี่ย
โอ้
อันนี้แบบว่า อันนี้คือตะขาบนะ <laughs> เป็น เป็นทั้งสาม ทั้งสามชนิดเนี่ย ใน ใน ในเนี้ย คือผมเนี่ยเกลียดมากๆที่สุดนะฮะ ส่วนที่กลัวมากๆที่สุดก็จะเป็นอันนี้นะฮะ สไปเดอร์แมน ผมเป็นคนที่ไม่ถูกกับแมงมุมนะฮะ อ่า เป็น เป็นคนที่ไม่ชอบแมงมุม <laughs> นะฮะ ส่วนตะขาบนี่ก็ไม่ ไม่ ไม่ชอบทั้งหมดเลยแหละ ทั้งแมงป่องด้วย แต่ว่าก็นะครับ อืม
ป้าไปดูไก่ขนยาวปะ
เห็นแล้วก็สยองดีเหมือนกัน อันนี้เป็นผีเสื้อ ไม่ใช่ผีเสื้อสิ เป็นตระกูลแมลงมากกว่า แมลงต่างๆนะครับ ในป่า ในบ้านเราไม่ค่อยมีหรอก บ้านเราจะเห็นก็จะเป็นพวกคล้ายๆแบบนี้เนี่ยคล้ายๆนี่ก็จะเป็นแบบจักจั่น
นี่ อันเนี้ยอันเนี้ยจักรจันทร์
เออ นี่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 จักจั่นนะฮะ แต่ว่าสัตว์ชนิดอื่นก็ไม่ค่อยมีบ้านเรา นี่แมงไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมงไม้เหมือนกันอีกตระกูลแต่ละตระกูลแต่ละประเภทนะฮะ พวกนี้อาศัยอยู่ได้โดยการแบบทำตัวกลมกลืนกับธรรมชาตินะฮะ โอเค หายพาป๊าป๊าไปดูจ๋าฮะ อยากไปซื้อของเล่นอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไป ไปดูไก่ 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 กุ๊ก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  อะไรนะ ไก่นางฟ้าหรือชื่อมันเหรอ ใช่ไหมน่ะ หรือว่าหนูตั้งชื่อให้มัน
ไก่นางฟ้ามันก็มีขน
อะไรนะ
ก็มีขน
ไก่นางฟ้ามันก็มีขนด้วยใช่ไหม สวยๆใช่ไหม มันชื่อไก่อะไรกันแน่นะ <laughs> ฮะ มันไม่มีชื่อเหรอ อ่ามาดูอันนี้กันบ้างอันนี้คืออะไรเนี่ย
ฮิปโป
ฮะ หนูฮิปโป อ่าอันนี้หนูฮิปโปนะครับ
ว้าห้ามจับตรงนี้เหรอ
อ่าอย่าไปจับเขาไม่ให้จับหนูฮิปโป คือมันจะไม่มีขนนะฮะมันจะเป็นแบบขนเกรียนๆเหมือนเหมือนฮิปโปคล้ายๆเขาจึงเรียกว่าหนูฮิปโปอันนี้เป็นแฮมสเตอร์นะครับ
เล่นแล้ว
โอเคไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูให้ครบก่อนแล้วค่อยไปทีเดียว อันนี้คือนกแก้วใช่ไหม นกแก้วแก้วจ๋า นี่นะฮะ โอ้แบบ เสียงแบบ สุดยอดมาก <laughs> อ่าเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็เป็นช่วงเย็นของเลิกเรียนนะฮะก็พาเด็กๆมาเที่ยวกัน อันนี้น่าจะเป็นแพะภูเขาหรือเปล่า เหมือนกับเหมือนกับกรงเมื่อกี้นี่แหละน่าจะเหมือนกัน นะฮะ อันนี้มันก็กินแบบพวกฟางพวกอะไรเนี่ย เป็นไง นิ่มไหม
นุ่มอ่ะ
นุ่มไหม
ป้าลองจับได้ไหม
ป๊าไม่จับหรอกป๊าป๊าไม่ชอบ
นิ่มมากเลยนะป้า
เดี๋ยวมันจะกัดมือป๊าป๊า โอเค โอเค เรามาเที่ยวที่
เซ็นทรัลโค
เรามาเที่ยวที่
เซ็น
เซ็นทรัลพลาซ่าโคราช นะเราจะไปไหนกันต่อ
ไปคีบตุ๊กตาแล้วก็ไปซื้อของเล่น
ที่ตุ๊กตาแล้วไปซื้อของเล่นโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วนะ